ให้แม่สองล่า
ดูดู เราจะไปกินยั่วยั่ว ยั่วแม่ส่องนะครับนี่
อันนี้ของแม่ส่องนะ แม่ส่อง
มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาแชร์ไลฟ์ก่อน ไม่รู้พี่เขตจะเข้ามาทันไหม
บีละโมเออ sit down
อืมถือ
ทุเรียนหอมอ่ะ น่ากินดูแม่ส่องไม่ไหวแล้ว จ้าสวย สวย โอ้โห งามอย่างไทย
เนี่ยเห็นไหมล่ะถึงอยากเปิดไลฟ์
งามอย่างไทย เอาใหม่แล้วจ้าสวย สวย สวย โอ้โห อยากกินแล้ว อยากกินแล้ว
ไม่เน็ตช้าเขายังเข้าไม่ได้เลยเนี่ย สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เดี๋ยว ขอเวลาแป๊บหนึ่ง ถือก่อนถือแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอแชร์ไลฟ์ก่อน อยากจะบอกว่าวันก่อนที่อ้วนไลฟ์ย่าไม่ขึ้นด้วย
วันนี้ป้านา ป้านา เลี้ยงทุเรียนแม่ส่องนะครับ
แม่ปัทพร แล้วกดแชร์ยังไงอ่ะ อ้วนเขาจะกดแชร์ยังไงอ่ะ
กดเข้าไปที่หน้าไลฟ์ก่อน อันนี้กดเข้าไป
หรือว่าเขาต้องเปลี่ยน user อืมเดี๋ยวละ แชร์ไลฟ์ไป
โอ้โห โอ้ อยากแล้ว อยากแล้ว
แม่ปัทพร แม่ปัทพร
ให้ใครป้อน พี่ป้อนนะ
อ่ะ เรียบร้อย ไป เดี๋ยวแยกลูกไว้ลูกหนึ่งก่อนสิอ้วน อย่าวางพื้นนะเดี๋ยวเลอะก็ตรงนู้นก็ได้นี่ เราแยกไว้อันหนึ่งแม่อย่าพึ่งนะคะแป๊บหนึ่งนะ
เอานี่ พระ
ปีนี้เฮงๆรวยๆนะคะ ขอให้แม่ปัทพรเฮงๆรวยๆนะคะ
ทุเรียนหอมๆนะจ้าสวย สวย สวย
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
เอา ในนี้ก็มีนะ
เอาเนื้อให้กินก่อนไหม เปลือกทุเรียนช้างก็กินได้นะคะ
อือหือ ช่ำๆ เดี๋ยวรีวิวก่อนหนึ่งคำนะ
โอ้ยอย่าแย่งแม่
อร่อยครับ
แม่กินสิ อร่อยไหมคะ ขอบคุณนะคะ Welcome to ช่อง Channel แม่สองล่านะคะ
ไปใจเย็นๆ ใจเย็นๆ
She eating durian จ้ะ
เอา
durian from Thailand อร่อยไหมคะ อร่อยไหม
เนี่ย
ช่วงหลังๆได้คุยกับฝรั่งบ่อยนะคะ เลยเริ่มแบบพอพูด
อาปาก
พูดไม่ติดขัดแล้ว <chuckles>
อาปากอ่ะอ่ะ
ยินดีต้อนรับสู่ช่องน้ำเพชรแม่สองล่า
อ่ะ เดี๋ยวมันดึงมันหนามมันป้อนยาก
แม่ปฐพรให้คะแนนมาซื้อทุเรียนนะคะ ขอบคุณนะคะ อืม
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
เป็นไงบ้างคะแม่ส่องอร่อยไหมคะ ก็คือหูแบบนี้คืออารมณ์ดีมากเลยนะคะ อร่อยมาก
ดูทุเรียนเนี่ยโหฉ่ำอ่ะแบบน่ากินมาก
เลือกเนื้อมาแบบกรอบนอกนุ่มในเลยด้วยแหละ
มันพอดีมากเลยนะเนี่ย
เลยกำลังกิน เมื่อคืนนอนไม่หลับเลยค่ะ
แบบนิ่มๆพอดี
ตื่นมาต้องคือต้องรีบไปหาทุเรียนว่าทุเรียนอยู่ตรงไหนนะ
อาปาก
แล้วก็หาแบบที่แบบไม่ค่อยแพงมาก พอดีเจอตรงใกล้ๆบ้านด้วย
เดี๋ยวให้แม่กินก่อนโอ้โหดูดทุเรียน <laughs> ดมกลิ่นทุเรียนอ่ะอ้าว
ไหนคะดู ไหน
ตก
โอ้
เมื่อกี้เขาดมกลิ่นทุเรียนแบบ
ดมกลิ่นทุเรียนด้วย <laughs> เสพกลิ่น
เสพเสพติดทุเรียน เอาเปลือกก่อน
เปลือกก็กินได้นะคะ ขอบคุณแม่นะคะ ขอบคุณ ขอบคุณป้า อ่า อะไรนะ ป้านา ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ น้องควานทั้งสอง แม่สองล่า ขอให้มีความสุข ขอบคุณนะคะ แม่สองอร่อยมากเลยค่ะ จูนถ่าย short film ไว้ด้วย ถ่ายแบบว่าถือทุเรียนไว้แล้วเขาก็โค้งขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ <chuckles> อร่อยจังเลยนะ
เดี๋ยวเนื่องจากมีหนามนะก็เลยเคี้ยวช้าหน่อยแต่ก็กินได้
อ๋อ กินหนามได้ใช่ไหม
แต่กินได้กินได้
เห็นพี่วุฒิเขาเอาทุเรียนให้ช้างงาด้วยไง ก็เลยว่าก็คงกินได้เหมือนกันหมด เอาเปลือกทุเรียนให้ช้างงา โอ้ให้ลูกแม่สองล่ากินด้วย
อ้าม อ้ามอ่า
กินไปลูกหนึ่งแล้วนะคะ จูนซื้อมาสามลูก แบ่งไว้ลูกหนึ่งแล้วก็ให้แม่สองสองลูก อร่อยไหมคะแม่ จับมือกัน <chuckles> จับมือกันมาแม่เร็ว เดี๋ยวประมาณดึกๆนะคะ
เนี่ย
จูนจะไลฟ์หาค่าต้นสับปะรดให้แม่สอง
ภู ภูเล็กๆก็มีเนื้อเอออุ้ยเจ็บหนามทิ่ม
โอ๊ย เป็นไงล่ะคุณชาย
ดูแม่สองเขาทำเลย
แม่สองแย่งไปกับมือ โอ้โชว์ด้วยนะคะ อร่อยไหมคะ ข้างในเขาจะมีฟันใหญ่ๆนะคะสองฝั่งแล้วเขาก็ใช้ข้างๆค่อยๆบด
กะว่าจะเปิดเนื้อทุเรียนให้ดูสักหน่อยภูใหญ่ด้วยนะ
ค่อยๆนะคะแม่ค่อยๆกินนะ โอ้อร่อยจังเลยเนาะอร่อยจังเลย <laughs> วันนี้ยิ้มหวานมาก
เอา
แบ่งให้กินเลือกเลย อ๋อ แบ่งให้กินเลือกเลย หมดแล้ว หยิบให้เขา ฟ้าอยู่ที่มือนะคะ จูนให้แม่ค้าเขากรีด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 แบ่งมาให้ อร่อยไหมคะ ตาลุกวาวเวอร์ <chuckles> แม่ระวังเดี๋ยวลงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ <chuckles> บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของแม่ส่อง วันนี้ก็ไลฟ์นะคะ เดี๋ยวจูนจะเปิดไลฟ์ดึกๆหาค่าต้นสับปะรดให้แม่ส่อง ยังไม่ได้จ่ายค่าต้นสับปะรดนะคะ น่าจะประมาณสักเดือนหนึ่งไลฟ์ประมาณครั้งสองครั้งนะคะ หาค่าต้นสับปะรดให้แม่ส่อง <chuckles> การกระพือหูก็คือเขาอารมณ์ดีนะคะ อร่อย ค่อยๆกินนะคะแม่ส่อง กลับบ้านมาก็มีทุเรียนรอเลย ค่อยๆเคี้ยว ค่อยๆเคี้ยว อย่างให้กินเปลือกหนาม อ๋อ หนาม ถามควานแล้วควานบอกกินได้ค่ะแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ครั้งหน้านะคะ เดี๋ยวจูนให้เขากินแค่เนื้อทุเรียน ขอโทษนะคะ เดี๋ยวไว้ครั้งหน้านะคะ เห็นบ้านเห็นบ้านควานพี่ที่รู้จักเขาก็เอาเปลือกให้ช้างกินจูนก็เลยว่าเออน่าจะกินได้ แล้วก็ควานควานเปลือกทุเรียนแม่ส่องกินได้หรือเปล่าแม่บอกว่าอย่าให้กินเปลือกเลยเดี๋ยวจะแทงลำไส้เอา
กินได้ครับ
ไว้เดี๋ยวครั้งหน้านะคะเดี๋ยวจูนเอาแค่เนื้อให้เขา
กินได้ไม่มีปัญหา แต่ว่ากินเยอะๆไม่ค่อยดีครับ เพราะว่าบางทีก็เป็นห่วงเรื่องยามากกว่า เพราะธรรมชาติเขากินได้อยู่
ขอบคุณแม่ปฐพรหรือว่าป้านาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ ตลอดปีตลอดไป ทำสิ่งการทำทำการงานสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ ขอให้มีโชคมีลาภแม่ส่องน่ารักขอบคุณนะคะ เดี๋ยวสักประมาณน่าจะประมาณทุ่มสองทุ่มนะคะ เดี๋ยวจูนจะมาเปิดไลฟ์ใหม่ เดี๋ยวไลฟ์นี้ขอไปซื้อกับข้าวก่อน ขอไปกินข้าวให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เดี๋ยวมาใหม่นะ สวัสดีนะคะ ค่ะคิดถึงเสมอค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะป้าพรไม่ใช่ป้าพรเรียกผิดป้านา
ปานา